สวัสดีบรรดาแฟนบอลมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องวิเคราะห์มวยไทยภาคภูมิใจนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ที่เด็ดชอบหลังชั่งของ ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมวยรายการนี้แข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเริ่มแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีและก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีเช่นกันนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์กัน ก็ฝากสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับมวยพักยกสองสี่ครับเป็นมวยพักยกราคาเดียวกันกับสนามเล่นง่ายออกตัวได้ทุกยกบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยสนใจอยากเป็นสมาชิกครับแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค สองสี่ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดกันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างสเตฟานเลขาหมาน้อยอุดรเจอกันกับทางด้านของเข็มเพชรสอพงษ์อมรในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ เมื่อเช้าครับสเตฟานขึ้นเหยียบตาชั่งชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ ก็เป็นมวยจากขอนแก่นซ้อมที่ค่ายมวยศิริลักษณ์มวยไทยปีนี้ สิบแปด ปีนะครับล่าสุดเลยก็ชนะคะแนนเพชรอานัทนุ่มนิ่ม ที เอ็น มวยไทยที่ราชดำเนินวันนั้นต่อยไว้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับอ่าล่าสุดเลยนะครับแพ้คะแนนซุปเปอร์เจ๋งสอลุงศักดิ์ซี่ศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชรแห่งนี้นะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนั้นต่อยไว้หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับส่วนคู่ชกเข็มเพชรสอพงษ์อมรเมื่อเช้าเหยียบตาชั่งชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบลดไปหนึ่งปอนด์ปีนี้อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับเป็นชาวจังหวัดสงขลาฟอร์มล่าสุดก็ชนะน็อกยกสี่เลก้าโต้งตลิ่งชันที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนั้นต่อยไว้หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับคู่นี้ ก็ทรงสไตล์การชกสเตฟานหมาน้อยอุดรนะครับประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องมีทั้งวงนอกมีทั้งวงในเตะต่อยแม่นคม ฉลาดหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยดีส่วนเข็มเพชรเป็นมวยเข่าที่จัดจ้านนะครับมีอาวุธทุกรูปวงนอกมีเตะมีต่อยวงในกดแขนไล่แขนล็อกลัดเด้งตีดีเลทล่าสุดครับเปิดให้สเตฟานเป็นต่อ ในราคา สิบเก้า มุมมองผมชอบไปที่สเตฟานเลขาหมาน้อยอุดรนะครับ หลากหลายกว่านะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่าจะเป็นฝ่ายชนะเข็มเพชรสอพงษ์อมรครับ ต่อกันที่คู่ที่สองของการถ่ายทอดสดสายลุง เอส พี กันศาสตร์แปะมีนบุรีเจอกันกับจักรชัยสจเล็กเมืองนนท์ในพิกัดกันที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์สายลุงชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปด ขาดไปสองขีดนะครับมวยจากจังหวัดกระบี่อายุ สิบเจ็ด ปี ฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนแมนซิเจนิมที่เวทีมวยตะวันนาบางกะปิเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อยไว้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับส่วนคู่ชกจักรชัยสจเล็กเมืองนนท์เมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสาม ลดไป หนึ่งจุดสาม ปีนี้ สิบแปด ปีมวยจากจังหวัดพิจิตรครับฟอร์มล่าสุดชนะน็อกยกสามสำออยน้อยสอสมานกาเมนครับทรงสไตล์การชกคู่นี้สายลุงเป็นมวยเข่าที่มีหลักมีเหลี่ยมนะครับวงนอกได้วงในดีครบเครื่องครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงขวางหน้าดันแทงดีหมัดศอกคมส่วนจักรชัยสอดำเนินก็ทรงสไตล์คล้ายกันตั้งรับจับทางเก่งดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงเหลี่ยมเชิงจัดจ้านแต่เป็นมวยที่เบียดเสียดสีปะทะไปแล้วไปปลายมียุบมีแผ่วให้เห็นเป็นประจำครับคู่นี้เลทเปิดอยู่สายลุงเป็นต่อในราคา สิบเก้า มุมมองผมชอบที่สายลุง เอส พี กันศาสตร์แปะมีนบุรีครับเบียดเสียดสีปะทะไปแล้วไปปลายยืนระยะดีกว่าจะเป็นฝ่ายชนะจากชัยสจเล็กเมืองนนท์ครับ คู่ที่สามพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เป็นการพบกันระหว่างช่างทองเอ็มยูเดนเจอกันกับเพชรดำพอเจริญแพทย์ คู่นี้ครับเมื่อเช้านี้ช่างทองขึ้นเหยียบตาชั่งชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้า ลดไปห้าขีดครับ เจ้าตัวก็เป็นชาวจังหวัดกระบี่ครับซ้อมที่ค่ายมวย เอฟ เอ กรุ๊ปปีนี้ สิบเก้า ปี ฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนตวงทรัพย์สอสละชีพที่เวทีมวยราชดำเนินครับ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อยไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ส่วนคู่ชกเพชรดำพอเจริญแพทย์เมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ ชาวจากชาวจังหวัดสระบุรีครับซ้อมที่ค่ายมวยพอเจริญแพทย์ปีนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีฟอร์มล่าสุด แพ้นอกยกสองช่างทองเอ็มยูเดนที่ช่องเจ็ดสีครับ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทรงสไตล์การชกครับช่างทองเป็นประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีดาวรุ่งฟอร์มสดรูปร่างสูงใหญ่ยาวหมัดศอกคมรุ่นนับรุ่นน็อกได้ ส่วนเพชรดำพอเจริญแพทย์ได้เก๋าได้เหลี่ยมได้กระดูกครับเป็นมวยเข่าที่อาวุธมีทุกลูกได้ทั้งนอกได้ทั้งในแต่เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจยังไม่ค่อยเต็มร้อยยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ เลทครับเมื่อเช้าเปิดให้ช่างทองเอ็มยูเดนครับเป็นต่อในราคาเจ็ดสี่ทัศนมุมมองผมชอบไปที่ช่างทองเอ็มยูเดนครับเคยชนะมาแล้วมองว่าหลักเหลี่ยมเชิงมวย ไอ คิว สมองมวยดีกว่าหน่อยๆจะเป็นฝ่ายย้ำแค้นชนะเพชรดำพอเจริญแพทย์ครับ ปิดท้ายกันที่คู่เอกประจำวันนี้ครับเพชรงามตลาดดีวันเพชรน้ำงามตลาดดีวันรัชดาหรือว่าเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรเจอกันกับทางด้านของเก้าล้านสอเจ้าแดนระยองในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เพชรน้ำงาม เมื่อเช้าเหยียบตาชั่งชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสาม ลด สองจุดสาม ชาวจังหวัดขอนแก่นซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติพันธมิตรปีนี้ ยี่สิบสอง ปีฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนเมาคลีวอจักรวุฒิในศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชร เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดก็ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ครับส่วนเก้าล้านสอจอแดนระยองเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นชาวจังหวัดนนทจันทบุรีนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอจอแดนระยองปีนี้ สิบเก้า ปี ฟอร์มล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรก้าอินไฟสไตล์ที่ช่องเจ็ดสีครับ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อยไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ครับมุม ทรงสไตล์การชกคู่นี้คล้ายกันนะครับเป็นมวยรูปร่างสูงใหญ่ยาวเข่าแหลมด้วยกันทั้งคู่มีทั้งนอกมีทั้งในนะครับเดินได้ถอยเป็นตั้งรับจับทางเก่งดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงเช่นกันนะครับ มุมมองทัศนะผมอ่าคู่นี้เลทครับเมื่อเช้านี้เปิดให้เพชรน้ำงามนะครับเป็นต่อในราคา สิบเก้า มุมมองผมครับชอบไปที่เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรหรือว่าตลาดดิวันรัชดานะครับทรงทรงมวยสไตล์การชกคล้ายกันรูปร่างคู่ขี้สูสีนะครับแต่เพชรน้ำงามได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์การผ่านมวยวันนี้จะเป็นฝ่ายเอาชนะเก้าล้านสจแดนระยองไปได้ครับสองตัวยกสองตัวชอบประจำวันนี้นะครับของศึก ท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชรมอบไปสองตัวที่หนึ่งนะครับ ช่างทองเอ็มยูเดนนะครับสองเพชรน้ำงามตลาดดิวันรัชดาขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับใครที่เข้ามารับชมรับฟังรบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องวิเคราะห์มวยไทยไว้ด้วยสวัสดีครับ